เรามาสอนเรื่อง Ex Work ครับ Incoterm Ex Work เนี่ยมันจะมี point of delivery นะอ่าชี้ให้เห็นหน่อยว่า point of delivery ของ Ex Work อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคนเห็นกราฟนะมันจะจุดส่งมอบของเขาเนี่ยณหน้าโรงงานเลยครับของผู้ขายครับ หน้าโรงงานของผู้ขายเนี่ยก็คือจุดส่งมอบใน term Ex Work เป็นไง ถ้ามีคนอยากมาซื้อสินค้าเรานะครับจากต่างประเทศจะมาซื้อสินค้าเราในประเทศไทยเนี่ยเราเสนอขายได้ทันทีโดยใช้ราคา ex work price นะครับไม่ผิดครับไม่ผิดแน่นอนนะ พอเรามีลูกค้าเขาอยากสนใจเราขาย ex work price ก่อนเลยครับ ราคานี้ไม่ต้องรวมมันไม่มีภาษีหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เพราะส่งออกเนี่ยพอเราทำใบขนเป็นชื่อเราแล้วนะครับยกเว้นขายในประเทศแล้วไปใช้ชื่อเขาส่งออกเอง อันเนี้ยต้องมี แวต ในการที่เราขายในประเทศ แต่ถ้าสมมติส่งขายส่งออกโดยชื่อเราเป็นผู้ส่งออกไม่ต้องมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพราะงั้นพอส่งออกในราคานี้เนี่ยโดยที่ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่าสินค้าที่เราส่งออกมันไม่มีภาษีเลยนะ แล้วทำไมเขาถึงไม่มี แวต เพราะว่าพอเขาส่งออกไปประเทศเขาแล้ว หรือประเทศที่เขาจะไปเนี่ยนะฮะที่ประเทศปลายทางเขาจะมาเก็บภาษีนำเข้าอยู่แล้ว แล้วก็ แวต ภาษีในจ่ายแล้วแต่ว่าประเทศนั้นมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศปลายทางอยู่แล้ว เพราะว่า end user หรือผู้ใช้คนสุดท้ายอยู่ที่ต่างประเทศ มันก็เลยทำให้ แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่มณประเทศที่เราส่งออกไม่มีผู้นำเข้าหรือผู้ซื้อเราเอง หรือว่าเขาเรียกว่า consignee นั่นเองนะครับเขาจะเป็นคนรับผิดชอบตั้งแต่หน้าประตูโรงงานที่เรากองสินค้าขนขึ้นรถเหมือนคล้ายๆว่าบริษัท freight forwarder ที่คอยดูแลเรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีเรื่องเอารถมารับในประเทศนี่แหละนะครับก็คือมีรถขนส่งเพื่อไปท่าอากาศยานก็คือที่สนามบินนั่นเอง หรือไปที่ท่าเรือ อันนี้ก็คือหนึ่งส่วนนะครับที่ผู้นำเข้าหรือผู้ซื้อเราเขาเป็นคนต้องดำเนินการเอง พอจะผ่านด่านท่าเรือหรือท่าอากาศยานนะครับก็ต้องทำพิธีการชิปปิ้งหรือ custom นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าพิธีการกรมศุลกากร ซึ่งผู้ซื้อก็เป็นผู้จ่ายอีกนะ Export Shipping เขาก็ต้องจ่ายนะครับเห็นไหมค่ารถนะครับค่าชิปปิ้งค่า document แม้กระทั่งค่าเอ่อ บี แอล ค่า ที เอส ซี ค่า local charge in Thailand ต่างๆ ลูกค้าเราเป็นคนจ่ายหมดเลยนะครับ ค่าเรือ ค่าเครื่องบิน ค่ารถที่ผ่านระหว่างประเทศไป ผู้ซื้อก็เป็นผู้จ่ายเช่นเดียวกัน แล้วพอไปถึงด่านชายแดนเขา เขาก็ต้องมีค่าชิปปิ้งหรือค่าพิธีการกรมศุลกากรขาเข้า ผู้ซื้อก็ต้องเป็นผู้จ่ายอีกนะครับใน term Ex Work นะครับ มีภาษีนำเข้านะ tax นะครับเป็นภาษีนำเข้ากับ แวต ภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้ซื้อก็เป็นผู้จ่ายเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมเนี่ยตารางยาวเหยียดเลยเนี่ยแต่ point of delivery มันอยู่แค่นี้เองนะ ที่ชี้ไปที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ค่ารถที่รับจากจุดที่เราเคลียร์พิธีการแล้วเนี่ยวิ่งไปถึงโรงงานลูกค้าเองหรือบ้านเขาเองนะครับเขาก็ต้องเป็นผู้จ่ายเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งค่ายกสินค้าค่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยผู้ซื้อเป็นผู้จ่ายครับ